ครับ
มาชมไฮไลท์ดำดงช่วงที่ 2นะครับ
ย้อนกลับมาทางด้านองค์ปิ่นสุวรรณและจันเทวี
คุณอาใส่หูฟังขณะรับชมนะครับไม่ดราม่านะครับเรื่องเสียงนะ
อ้าวยี่หวา
เสด็จพ่อเสด็จแม่ ผมจะตกมา
เวลาเดียวกันที่นางสาวดำดง
มาไวจังอะลูก
แถบไม่ยอมออก
หยุดหยุด
องค์พระ
ห้ามตี
เอ๊ะเหมือนใครมายืนจ้องอยู่ก็ไม่รู้อะ
วิญญาณมั้ง เย้
โอ้ย
ใครก็ไม่รู้เพคะ
ในเมืองพ่อไม่มีคนชื่อนี้
ชื่อเล่นของผมฉันเองเพคะเสด็จพ่อ
หรือว่าจะเป็นพระสหายคนสนิทออกไปต้อนรับทีสิลูก
ได้เพคะ
เด็กน้ำฝนมาแล้ว
ใครมันเรียกก็ไม่รู้รู้จักชื่อเล่นฉันด้วย
วนรอบก็ มาอีก
เอ้า
แย้
นี่เป็นใครมาจากไหนนะฮะมาเรียกชื่อเล่นฉันดูสิสวยก็ไม่สวยหน้าตาอัปลักษณ์ขี้เหร่ขี้เหร่จะบอกอะไรให้ฉันไม่ให้เธอเข้าไปหรอกในเมืองฉันหรอกมีแฟนแฟนฉันหล่อ
เออ
เต้นไปเลยครับ
มาก จะบอกอะไร
เต้นรอไปซะเลย
กูอยากจะเตะยิงแม่งเวลานี้เนี่ยพูดไม่หยุดที่หน้าเวทีแล้วไม่รู้จะว่าอะไรกู
ไม่ค่อยชินอ่ะพูดเร็วๆแล้วไม่ถนัด
พูดศึกษาบ้านตั้งใส่คนให้มึงตายไหม
ไม่เอาเดี๋ยวตายฟรี
เอาเลยอยู่ข้างหลังเนี่ยส่องตาไม่ได้เลย แม่งสบตาชวนคุยคนหาอะไรวันนี้ผอมวันนี้ผอมพรุ่งนี้อ้วนพรุ่งนี้อ้วนวันนี้ผอมอยู่เนี่ย
ไม่เถียงเข้าไปนะลูก
มันเรื่องจริงไหมคะ
หันไปสบตามันแค่นั้นแหละ โอ้โหวันนี้ชุดแน่นอีกแล้วเลยนะ อีกสักประเดี๋ยวเดียวแหละพรุ่งนี้อุ้ยวันนี้ชุดหลวมเลยเนี่ย คนหาอะไรลดได้วันเดียว คนหลังกูจะไม่สบตามันก็ได้อีกนะ ให้มัน
เป็นใครมาว่าลูกสาวเราได้ยังไงนี่พระคู่มั่นของลูกชายเราเนี่ย
เอออีกเยอะแต่ว่ามันอีกเยอะเลยแหละ
เป็นใครมาว่าได้ยังไง
ก็อย่างว่า
ใจเย็นๆ
เอ้า
จันทีวี
ไอ้คนนี้มันขึ้นเสียง
เขาเป็นเด็กเราเป็นผู้ใหญ่
เด็กอะไรมันไม่เคยขนาด
อะไร
ไม่กล้าทำใส่กับเจ้ายังไง
ทำอะไรกันล่ะ
หนูกลัวคนนี้มากๆ
ปะโถอย่าได้กลัวเลยประเดี๋ยวเสด็จพ่อจะจัดการให้
โอ้เล่นหน้าเล่นตาเข้าใจแล้วแบบนี้พี่ตาใส่กับฉันด้วย
จันทีวี เธอไม่ควรทำแบบนี้ ไหนกันล่ะ
ถ้าตรงนี้ไม่ต้อนรับหนูไปก็ได้
อย่าไปลูกอยู่เจรจากันก่อนเธอนี่ควรมองคนให้ดีบ้างนะ
นาไวหลังหลอก
หนูเป็นอะไรเป็นอะไรลูก ทำอะไรอ่ะ
ออกกำลังกายจ้ะ
เห็นไหมเจ้าพี่แบบนี้มันเชื่อถือได้ที่ไหนไล่ออกไปเลย
นี่ เดี๋ยวก่อนเขายังไม่ได้ทำร้ายทำลายใครเลยเธอนี่ก็ยังไงกันเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ยังไง
รับรางวัลน้ำใจนะครับ
เขาเรียกกันแหละ
แน่
ช่างพูดเสียงดังซะเหลือเกินเลยนะ
แบบนี้พี่ตาดูดิ
เธอนี่ทำไมพูดเสียงเบาๆไม่เป็นหรือไงจัน
ขอบคุณ
ไม่
ทีวี
ครับ
ได้หรอกเจ้าพี่บอกฉันมีลำโพงส่วนตัว
เนี่ยเห็นไหมคนรักเขาเต็มเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเค หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองโอเค นับให้เลยเดี๋ยวเขาตั้งกล้องนาน
อ๋อ
เป็นใครมาทำไม
โอ้ย
มีธุระอะไร รีบๆพูดฝนตกเดี๋ยวตัวลอก
ฮะ นี่เธอเป็นงูหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวแป้งมันหลุด
เดี๋ยวพี่เจรจาให้สักครู่เดียว
เวลาฝนตกตัวเขาชอบเป็นตุ๊กแกจ้ะ
เป็นปุ่มปุ่มปั๊มปั๊มเหรอ
ไม่รู้ใช้กวนอิมผัดตัวหรือเปล่าไม่รู้
ที่หลังก็ทำครีมพอกตัวออกมาสิจะได้ซื้อใช้
โอเค
โอเค
อะไร
เพิ่งคิดได้เลยจ้ะ
เพิ่งคิดได้
หนูคิดอะไรได้ บอกมาเลยลูก
บีบีนะเอามาขายซะยี่ห้ออื่นมันไม่ดี
ขอบใจมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งผลิต
ขอให้หนูเจริญในหน้าที่การงานลูกยินดีที่ได้รู้จักพ่อเองชื่อว่าปิ่นสุวรรณหนูชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อดำดง
ดำดงเข้ามาสู่วังหลวงมาทำไมล่ะลูก
หนูมา หาแฟนหนูอะ
โถอย่าร้องไห้มาหาแฟนเหรอลูก
รูปร่างหน้าตาไม่น่ามีแฟน
เธอ อย่าดูถูกคน ว่าแต่ว่าแฟนหรือว่าคนรักของหนู มาอยู่ที่นี่เขาชื่ออะไร
มาสวินุ
ฮะ โอ้โห
มาสวินุ
ไม่มีที่นี่มีแต่นุมัสวิน
มันต่างกันตรงไหนล่ะ ดำดง หนูมีสิ่งใดมายืนยันว่าแฟนของหนูเนี่ยชื่อมัสวินนุ
นี่คือทำมาลงวงน้อย
โอ้โหทำมาลงวงน้อย
จ้ะ
วงน้อย
จ้ะ
นี่คือสิ่งที่พอจะยืนยันได้ข้าพเจ้าต้องรู้ความจริง
เฮ้ยกูเลยอยากจะตัดปากมึงทิ้งซะแล้ว แก้มแก้มแก้มเดี๋ยวกูไม่
อย่าลูกใจเย็น ทหาร
พะยะค่ะ
เร่งไปนำพาตัวองค์ราชบุตรมัสวินให้มาขึ้นเฝ้าบัดเดียว
รับด้วยเกล้าบัดนี้องค์มัสวิน เสด็จแล้ว
นิดนึงไปเลยพ่อเดี๋ยวหนูลืม หนูว่าเราไปทำครีมพอกตัวดีกว่า มีธุระแค่นี้จ้ะ
เอาตังค์กูให้ได้เลยอ่ะ
มัสวิน
พระเจ้าค่ะ
ประภาสป่ามีความสุขหรือไม่ลูก
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
ลูกคงจะมีความสุขเสียจนลืมอะไรไปบางอย่าง มีหญิงสาวที่น่าสงสารแบกความทุกข์เข้าสู่วังหลวงเขาเดินทางตามหาคนรักเขาบอกว่าคนรักชื่อมัสวิน ดำดง
จ้ะ
พิจารณาทีสิลูกว่าบุรุษผู้นี้ใช่มัสวินคนรักที่หนูตามหาหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นหนูจะดูเอง
อุ้ย
นี่จ้ะ ยังไม่ได้ เฮ้ยเพลงไอ้ เพลงมันน่ะ ร้องได้ เธอเรียกเธอมาตลอดแต่เธอไม่ก่อกับใครเขาก็ตามติดเธอมาเอาไม่รู้จะเอายังไง มันมีใจแต่ ไม่เธอก็ไม่ ดีไม่ดีทุกมัน
โดนดูเสียง
ไม่ได้ทำไปเธอแม่นี่มันก็ไม่ได้รักจากใจ มันไม่ได้การไม่ได้ไม่ ใต้ใจถ้ากูลองไม่ทำไมไม่ก็ไม่
อะไร
ยายดีก็ไม่บางที
อะไร
มันก็ไม่ใช่เรื่องของ
อะไร
ไปอ๋อไอ้นี่
มึงร้องอะไร
กูยังไม่ทันถึงท่อนแรปเลยที่มึงร้องอ่ะ
อ่ะงั้นแรปดิแรปอ่ะ
อ้าวไปทำไมทำไมทำไมนั่นก็น่าดาดูเธอก็จะเกิดทำไมทำไมน่าเจ้าสู่ก็คือต้องไปสนอ้าวก็คือใส่ถ้ามันก็คือนั่นกับปัจจัยท่านจะสิ่งได้เธอมองมาไม่มีเนาะอันนี้
เฮ้ย
ร้องได้ด้วยนะ
กูไอ้ยิวจับมึงแน่เลยร้องเนี่ย
มึงก็โทษกูไม่ได้หรอก
ทำไม
ต้นฉบับร้องไม่รู้เรื่องไอ้ไฟ
มึงอย่าไปว่า
และพาไล่ติดฟัน
มึงอย่าไปว่าลุงฟ้าเขาแบบนั้น ไม่ว่าลุงฟ้าแบบนั้นไม่ได้
ลุงฟ้าเนี่ยเขาร้องดีอยู่แล้วมึงอะแรปภาษาอะไรไฟติดฟัน
และภาษาบ้านเกิดและภาษาเขมร
และที่ประคองฟัน คนแรกเป็นฟันเหยิน
ยี่หนัก
เป็นลมชั่วคราว
มีชั่วคราวด้วย
รักกันจริงๆ
ไม่เป็นเอง
ดำดง
มึงอย่าให้กูพูดนะมึงอย่าให้กูพูดนะ
เจ้าตามหาข้าทำไม
มีใจ แสดงว่ามีใจ
นั่นน่ะ
จำชื่อกูได้กูยังไม่ทันบอกเลยว่ากูชื่อดำดงอะ
ก็มึงบอกไปตั้งแต่ฉากนั้นแล้วไง มึงบอกตั้งแต่ฉากนั้นแล้ว
ก็ ผ่านมากี่ฉากแล้วมึงว่า
ก็
ผ่านมากี่ฉากแล้วกูบอกตั้งแต่ตอนนั้น
มีใจมีใจ
มีใจ
เอ้ย
ใช่ไหม
ยิ้ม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 
ยิ้มไปนี่ตายไปเนี่ย
เอ้ย นี่
รักเรา
เออไหนๆก็ไหนพาไปกินอาหารญี่ปุ่นเลยไป
ไอ้ฝ่ายกูแค้นกูแค้นกูแค้น
มึงให้กูพูดไหมมึงให้กูพูดไหม
กูแค้น
ได้ขอเวลา
ไม่
เดี๋ยวคุณเล่าอะไรให้ฟังอย่างหนึ่ง เรื่องเกิดเดี๋ยวครับท่าน
กูจะกระถีบมึงจริงๆเลยมึงก็รู้ไม่ได้มึงก็รู้โลกรู้ไอ้ฝ่ายเอ้ยแม่ใครเลยมึงท้องไหวควาย
วันนั้นไปเล่นที่กำแพงเพชร
เกิดจัดเกิด
พอเล่นกันเสร็จสับปุ๊บต่างคนก็ต้องต่างกลับบ้านกันต้องแยกย้ายนี่ก็ต้องกลับบ้านเขานี่ก็ต้องกลับบ้านเขานี่เขาก็พ่อเราไปกินอาหารญี่ปุ่นกันไหม
เข้าข้างกูเข้าข้างกู เข้าข้างกู
ได้ เอา ไปกินอาหารญี่ปุ่นกันไหมนี่บอกว่าได้พรุ่งนี้เราหยุดเดี๋ยวเราไปกินวันพรุ่งนี้ก็ได้แต่ว่าคืนนี้กินไม่ได้ว่าคืนนี้รีบกลับบ้านมันไกลนี่เขาบอกว่าแต่อยากกินคืนนี้นี่เขาบอกว่าเอาไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวกินอ่ะ
มึงเลี้ยวยังมึงเลี้ยว
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ สักพักหนึ่งก็ต่างคนต่างกลับบ้านนี่เขาก็ซึมๆเอ๊ะทำไมไม่กินส่วนนี้เขาอยากกลับบ้านก็ขับรถกลับมาระหว่างที่นอนอยู่บนรถกิดดานอนอยู่บนรถ หิวก็ให้พี่เชนกับพี่น้ำจอดรถ ตัวเองก็ลงจากรถไปเข้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง ก็สลึมสลือ
เข้าข้างกูอะ เข้าข้างกูอะ
กฤษดาก็เดินเข้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง ก็นั่งกินเดชะบุญครับร้านอาหารที่กฤษดากินวันนั้นเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นครับ ไอ้นี่เขาหน่อยนึกว่าไอ้นี่ไปแล้วไม่บอกแต่ไอ้เนี่ยไม่รู้ว่าอาหารญี่ปุ่นกินไปแล้วถึงจะรู้ว่าอาหารญี่ปุ่นพอโทรคุยกัน ไอ้นี่งอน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 เขา
กูจะถูกยังกูจะถูกยังเลี้ยวให้กูถูกเลี้ยวให้กูถูกก็ได้
นี่ไง ไม่คุยเลยนี่ไม่คุยกับเขาเลยงอนเขางอนเขา ไม่รู้ไงนึกว่าทำไมไปกินถึงไม่ยอมบอกเขาเลยอะไรเงี้ยไอ้นุ่นก็ไม่รู้หรอกมันตื่นมามันก็กินมั่วๆไกลแล้วไกลมาอีกร้อยไกลแล้ว โอ้โห ไอ้นุ่นก็ไม่รู้เลยพอจบเสร็จสับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยทีเนี้ย ไอ้นี่งอนไม่รู้เรื่องไอ้นี่ผิดเนี่ย
แม่งเล่าตั้งนานนี่ฟ้าเอ้ย งอนตั้งนาน
ให้แล้ว
ตัวกูผิดตัวไหน
แล้วไม่งอนเขาทำไม
เอ้า
ก็เขาไม่รู้
กูอยากกินอาหารญี่ปุ่น เฮ้ย กูอยาก
เฮ้ย
มึงว่ามึงดีนะมึงเล่าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูย้อนกลับมางอนได้อีกรอบนึง
เอา
แล้วกูไม่เออ
อ๋อ ลืมไปแล้วเหรอลืมไปแล้วเหรอ
กูลืมไปแล้ว
แล้วนี่เพิ่งคิดได้
ดีแล้วที่มึงเล่าอ่ะ
เออ
กูงอนอีกรอบเลยดีกว่า
งอนเรียบร้อยจบแล้วทีนี้
ถ้าอยากกินก็กินไปเลยคนเดียว
เออ
ถ้าอยากกินคนเดียวก็ไม่ต้องมีแฟน
เขาก็นึกว่าเขาลงไปก็นึกว่าร้านข้าวมันไก่
ก็ กูกินอาหารญี่ปุ่นไหม
เออ
กูกินอาหารญี่ปุ่น
ใช่ ก็เขาไม่รู้เขานึกว่าข้าวมันไก่เขาก็ไปนั่งกิน
ข้ามัน กูบอกน้ำไปกินอาหารญี่ปุ่น
เออ
หนูไป พี่
เออ
นี่
เออ
ไม่ไป
เอา
ทำไมเนี้ย
ก็มันไก่อะกำแพงเพชรกว่าราชบุรีมันไกล
ไม่ไปโอเค กูก็ไม่โอเค กูก็ไปกิน
เออ
กับเพื่อนๆไปกับไทย
เออ เออ
กูไปนั่งกินกันแค่3 คน
เออ
นี่เขาไปกัน 4-5 คน
เออ
ไปแวะนั่งกิน ปล่อยกูนั่งซึมอยู่ ปล่อยกูซึมเลย กูชวนไม่กินคนนั่งปิดแผนกล้องเงียบมากินอาหารญี่ปุ่น
อ้าวนี่ถือว่าเขาบริสุทธิ์ใจนะถ้าเกิดคนไม่บริสุทธิ์ใจต้องไม่โทรถูกไหมนี่เขาก็ให้เห็นว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาบริสุทธิ์ใจ
ถ้ายังจะกินอาหารญี่ปุ่นคนเดียวก็ ไม่ต้องมีแฟน
นี่ เอาจบจบไป
แล้วกูไม่โอ้โห
เออ
ห่วงพูดจริงแม่ห่วงกูเสียใจนะมึง เอาโทรศัพท์กูมาดิ
ทำอะไร
กูจะโพสต์ story
โอ้โห
โอ้ใส่อารมณ์
โอ้โหใส่อารมณ์บนโซเชียล
ไอ้แม่งจริงๆ
ระบาย
มึงไปเอามาไปเลือกรูปกูไปรูปหนึ่ง
ฮะ
ไปเลือกรูปกูไปรูปหนึ่ง
เออได้รูปเมื่อ5 ปีที่แล้วอะ
อุ้ยสายเอ้ยแม่งถีบดิ กูจะลงแคปชั่น
ลงแคปชั่นว่าอะไรขอแคปชั่นหน่อย ขอแคปชั่นโดน
คนเหงาเฝ้ารออยู่เบอร์นี้
งงมาก
แต่กู รุ่นกูสมัยกูใช้บีบีแล้วอะแคปชั่น
สองคนนี้ไม่เคยทะเลาะกันเรื่องนอกจากเรื่องของกินจริงๆ
ของกินอย่างเดียวนั่นแหละกูก็น้อยใจเป็นนะ กูจะไม่กินอาหารญี่ปุ่นอีกเลย
แต่เขาก็
ถ้ากูกินคนเดียวกูจะถ่ายรูปอาหารญี่ปุ่นลงถ้าปล่อยให้กูกินคนเดียวอีกอะ กูจะถ่ายรูปอาหารญี่ปุ่นลง
เอ้ยนี่แล้วพี่มึงกินอาหารญี่ปุ่นบ่อยๆเลยนะ
มาม่า
ฮะ
อาหารญี่ปุ่นเหรอ มันคือญี่ปุ่นแล้ว
กูชอบกิน ใจเราก็เหมือนราเมงแบบนี้
ทำไมใจ
มันร้อนไงร้อนใจร้อน
เกี่ยว เกี่ยวอะไรกัน
โอ้ย
อยู่นี้ก็ใจเหมือนราเมง
เฮ้ยราเมงมันเป็นซุปร้อน
เอาแค่ ราเมงซุปร้อนไม่ไฟเย็นๆมึงกินได้ไหม
เออก็รู้แล้วมันก็เป็นอย่างอื่นก็ได้อะใจเหมือนภูเขาไฟอะไรก็ว่าไป
ไม่ใจกูแค่ไม่ถึงภูเขาไฟกูแค่ราเมงแป๊บเดียวกูก็หายแล้ว
ก็วันแค่วันเดียวอีกวันหนึ่งมาขายเซรั่มคู่กัน ขายเซรั่ม
มึงไอ้ไฟคนหลังกูแม่งให้แม่งรู้อะไรเลยนะ แม่งรู้ไอ้หานี่รู้โลกรู้ทั้งหมดเลยแหละ
มันจะไม่รู้ได้ไง
ทำไมอ่ะ
รู้ไหมมันรู้ได้ไง
รู้ได้ไง
รู้ได้ไง
ก็ตอนที่เราโทรศัพท์อะตอนที่เราคุยกันอะ
เออ
ฝนมันก็ตกไง
ใช่ใช่
เราก็คุยอยู่คนเดียว
อ่า
หน้าห้องซ้อมอะ
จ้าลูก
ไอ้นี่เขาหวังดีเขามายืนกลางร่ม
เออ โอ้โห
แต่ไอ้แฟนในระหว่างที่กูกลางร่มกูทำอย่างงี้นะ
แม่งสอบรู้สอบสารแหน่เสือกเสือก เสือกเสือกชีวิตกูเนี่ยมึงอะ
ดำดง เจ้ามาที่นี่ทำไม
อุ้ย
อ้าว มากินอาหารญี่ปุ่นแล้วมั้ง
แล้วเจ้าไปกินกับใคร
โกตงอะกำรวนรีปุ่น
ภาษา
ภาษาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เคยดูไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหมือนกัน
อ้าว
กูเจ็บหัวเข่าวะ
ทำไมอ่ะ
เจ็บหัวเข่าวะ
ดำดง
จริงมึงเห็นเหล็กตรงนั้นปะ
เออเห็น
เขาไม่เห็นทำสักทีตรงนั้นอะ
ทำไมอ่ะ
มึงเห็นไหมกูถามอะ
เห็น
กูไม่เห็น
เดินชนเลย
ชนอยู่คนเดียวทั้งโรง
โอ้เต็มข้อเลยนะเนี่ย
เจ้ามาทำที่นี่ทำไม
พูดอะไรเนี่ย
เจ้ามาที่นี่ทำไม
อะไรเนี่ยจะมาทำที่นี่ทำไม
เออเอา พระเสด็จแม่จะโดนต่อยเลย มา
เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ถามมาเธอนั่นแหละ
ไปแล้วครับหลุดกันหมดแล้ว
เอา
มาหาข้าทำไม
แล้วก็เป็นอะไรจริงจังนะนี่โกรธจริงนะ หน้าถึงมันจะตลกแต่มันก็โกรธจริงนะ
แต่เราโกรธจริงๆแหละ
กูโกรธเล่นแหละแต่หน้ากูมันติดตลก กูอยากอยู่ในโหมดจริงจังนะแต่กูตลกอยู่
เราทำหน้าจริงจังจริงจัง
เฮ้ย เอาโกรธจริงนะ
เจ้ามาหาข้าทำไม
เอา มาหานะไม่ได้ไปชวนกินอาหารญี่ปุ่นหรอกจ้า
แล้วมาทำไม
มาหาไปที่ไปช่วย
ไปช่วยที่ไหน
ในถ้ำ
ทำไมต้องไปช่วยข้า
มาช่วยนี่ช่วยนี่ไม่ได้ช่วยข้า
เอาเหรอ
ช่วยนี่
เอาอีกแล้วครับตัวกันหมดแล้ว
มึงไม่ทำลูกกูรวนไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เติ้ล
กูไปช่วยอะไรเขาเลยนะ
วันนี้เป็นวันหลุดแห่งชาติครับ
เอาไปลูก
ทำไมข้าต้องไปช่วย
ใช่ในหัวคิดนึงกูจะง้อยังไง
ก็คือต้องไปช่วยเราคนเดียวทีหลังนั้นน่ะนะ
ทำไมล่ะ
โอ้ยขี้สงสัยแท้เลยนะ
ข้าจะได้รู้ไงว่าเหตุผลมันคืออะไรทำไมต้องเป็นข้า
ก็เธอเป็นแฟน
ใครเป็นแฟนเจ้า
เอา กูถาม
งอนอีกแล้ว
เหลือบมอง
ชีวิตเนี่ยมันจะมีแฟนกันได้สักกี่คนเชียวนะ
เฮ้ยแต่ว่าอีหญิงไม่ได้10 กว่าคนนะแฟน
ก็มันสวยมึงก็ว่ามันนะ เล็บอะ
โอ้โห เล็บสวย
ไม่ใช่หรอกมั้ง ข้าไม่ใช่คนรักของเจ้า
ถ้าไม่ใช่แล้วจะตามมาถึงนี่ทำไมเข้าใจไหมเนี่ย
ก็ใช่ไงแล้วจะตามมาทำไม
ก็ตามมาไปช่วย
ไปช่วยใคร
ว้าย
มีอะไรก็พูดมาสิ
ไม่หมด passion ว่ะ ไม่อยากดิ่ง
Passion หมด passion เลย passion นี่แปลเป็นไทยแปล ว่าอะไร
หมดอารมณ์
ใช่เหรอ ดิ่งเลยเหรอ
กูอยู่ที่เชยเนี่ยกูอยากดิ่ง
ดำดง
ถามอยู่เลยเนี่ย
ก็ข้าต้องรู้เหตุผลสิว่าทำไมต้องเป็นข้าผู้ชายมีมากมายนะ
ก็รู้ว่าผู้ชายมีมากมายแล้วมันจะมีแฟนกับใครล่ะ
และใครเป็นแฟนเจ้า
พระเสด็จพ่อแล้วมั้ง มาคุยอยู่เนี่ยคนเดียวเนี่ย
ใครเป็นแฟนเจ้า ก็พูดมาสิก็
ก็เธอ
ใคร
มาสเวนนัว
แล้วทำไมต้องเป็นข้า
กูเนี่ยนะ กูสามารถตอบปัญหาเดิมๆซ้ำๆได้นะแต่ถ้ากูตอบบ่อยเกินไปกูจะมาโหเลยนะ กูมาโหได้แล้วมึงรู้ไหมว่าเวลากูมาโหมันร้ายแรงนะมึง
โมโหร้ายแรงเหรอ แต่ที่กูเห็นอยู่กูว่าโมโหเรื่องตลกแน่
ข้าเหรอเป็นแฟนเจ้า
ใช่
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
อ่ะนี่ไง
ว่าข้าเป็นแฟนเจ้า
ยังพูดไม่จบอีกโอ้ กู
บอกแล้วให้เล่นเขยซ่าเพราะตาแสบ สิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
วันนี้ใครตั้งคำนวณมา
ดำดง
วันนี้ใครตั้งคำนวณ
พี่เบิร์ต
กูว่าแล้วเขาหลังหยาเลยนะ เขาหลังหยาเลยนะ
เอาละดำดงเข้าเรื่องเลยนะ
อ้าวทำไมอ่ะพออยู่ๆอยากจะเข้าก็เข้าอยากจะผิดก็ผิดอยากจะพูดก็พูด
สิ่ง เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
ถุงเท้า
อ๋อ ใช่ จำได้ เออใช่
อ่ะ ไปไงอ่ะ ถุงเท้า
เจ้าได้มาจากไหน
เธอเป็นคนซื้อ
ที่ไหน
ลงเกียร์
เกลือ
มาดิมาดิ
คู่ละเท่าไหร่
สองคู่19 บาท
คู่ละ8 บาทเองเหรอ
ใช่
ใครพาเจ้าไปซื้อ
เธอ
ไม่ใช่ข้า
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
วันจันทร์เดือน7ปีจอ
จำได้
ข้อมูลขนาดนี้เลยนะลูก
วันจันทร์เดือน7ปีจอ
ไม่จริง
จริง
ไม่จริง
จริง
ไม่ใช่ข้า
ใช่ค่ะ
เวลาเลยเวลา
เวลา 17.7.0 น.
5 โมงแล้วมันปิดแล้ว
ยังไม่ปิดร้านยังเงียบ
ยังเงียบอยู่ที่ไหน
อยู่หน้าตลาดลงเกลือ
ไม่ใช่ข้าหรอก
ผู้ขนาดนี้ยังไม่เชื่อกูนะมึงว่ากูจะชนะเขา ตอนไหนอ่ะ มึงพูดดู
ดำดง เจ้าไม่มีหลักฐาน มาปักปำข้าแบบนี้ไม่ได้ข้าไม่ใช่แฟนเจ้าข้ามีคนรักของข้าอยู่แล้ว
อ่ะชื่อ
อินทิรา
จ๋า อ่ะ
ข้ามีคนรักของข้าอยู่แล้ว
ก็ใช่ไง
ชื่อว่าอินทิรา
จ๋า นี่
จะมาจ๋าทำไม
ก็
ข้าไม่ได้เรียกเจ้า
ชื่อเจ้าชื่อเดิม
อินทิรา
จ๋า เนี่ยมันอัตโนมัติ
ลา
มันเป็นเองกูไม่ได้ตั้งใจขาดนะมึงชื่อกูแม่
อินทิรา
จ๋าน่ะ แม่งปากไปเองว่ะ
อินทิรา
จ๋า
ไม่จริงหรอกข้าไม่มีแฟนแล้วยัง
จ๋า
อัตโนมัติไง
มันพูดเองอะ
เจ้ามั่วแล้ว
ไม่มัวเสื้อทั้งนั้นแหละ
ดำดง
กูเถียงได้ยันหว่างมาดิ
พอได้แล้ว
ไม่พออะ
แล้วบอกว่าง่วงนอน
ใครพูดอ่ะ
เธอไง
ฉันจำไม่ได้
ลืมไปแล้ว
ทำไมจำไม่ได้
ก็ไม่อยากจำ
พอทีนี้จำไม่ได้เรื่องอาหารญี่ปุ่นมึงจำแม่นจังเลย
เจ้าฟังไว้ให้ดีนะข้าไม่ใช่แฟนเจ้า
ทำไมกูชวนไม่กินวะกูงงนะ
เขาก็อยากกลับบ้านเขาเหนื่อยมันไกล
ไม่จบยังไม่จบครับ
มึงอะพูดให้กูนึกขึ้นได้ตลอด
มันไกลมึงฟังมันไกลระยะเดินทางเวลากินมันก็ต้องนี่อีก เขาอยากกินนะ
พวกกูว่าอะไรพวกกูว่าไปนวด ไปนวด
นี่ไงเขาเมื่อยเขาเห็นไหมล่ะ
ไปนวดหาอะไรร้านญี่ปุ่นนะ
เอ้า เขามีนวดอันนี้แข่งกับนวดแผนไทยนี่นวดแผนญี่ปุ่น442
โกรธ
ข้าไม่ใช่แฟนเจ้าดำดงเจ้ากลับไปซะ
ถ้าไม่ใช่แฟนแล้วจะมาถึงนี่ไหมถามแก
เจ้าฟังข้าให้ดี
ไม่ฟัง
ผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
นุ่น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 ดำดงนุ่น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 
ผู้หญิงที่ข้ารักบนโลกใบนี้มีเพียงคนเดียว
นุ่นนุ่น คือนุ่น นุ่น
คือ
นุ่นนุ่น นุ่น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 
ไปเคิร์ฟทำไมล่ะลูก
ก็ไม่รู้เขาทำเล่นหน้าเล่นตาใหญ่เลย ผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นคืออินทิราไม่ใช่เจ้าดำดง
อย่าไป นี่กันไหนเลยจ้ะ นี่กันไหนจ้ะ
พอได้แล้ว ข้าไม่ได้รักเจ้าดำดง
หลง ว่า ยังกลับบ้านได้ ลูก
เธอเป็นอะไรเนี่ยจันเทวี
ถ้าเธอทิ้งเราไปวันนี้เธอจะเสียใจมากที่สุดเลยแหละ
ทำไมร้องเพลงนี้อ่ะ
ร้องเตือนสติตัวเอง มีครั้งหนึ่งเราเคยถ่ายรูป
ฉันก็ถ่ายอยู่กับเธอนั่นแหละ วันที่ 22 มกรา
เจ็บหัวใจวะ
ใช่
ไปถ่ายกันที่ไหนครับ
วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรไง
จริงเหรอเนี่ย โอ้ เอ้านั่งหาอะไรไปดิ
จากนั้นน้องนุ่นไปถ่ายรูปคู่ด้วย
เอาวะ
โคตรฮา
พ่อเสด็จพ่อช่างเถอะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไรลูก
ถ่ายมาเป็นปีแล้ว เอ้ยไม่ถึงนี่หว่า ไม่ถึง
ไม่นานนี่เอง
ไม่ถึงไหนอ่ะ
ไม่กี่เดือน
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว ทุกอย่างมันเป็นอดีต เราต้องอยู่กับปัจจุบันดีกว่า ที่พ่อมองตัวหนู
โดนแถวนั่นแหละ
หนูเองก็เป็นเหมือนบุคคลธรรมดาทั่วไป
นั่นแหละโดนไปแล้วสึกไปแล้ว
เพียงแต่รูปร่างหน้าตาภายนอกต่างหาก ที่หนูไม่เหมือนใคร หนูก็เป็นมนุษย์ธรรมดา
โดนไปก่อนแล้วคุณศึก
มีความอึดอัด มีความเครียด
เจ้าคณะภาคนะ
แต่เมื่อหนูมีความอึดอัดมีความเครียด
เจ้าคณะภาค ไม่ใช่เจ้าวาดเลยเดียวนะ
คนอย่างหนูพ่อรู้ หนูไม่เป่าประกาศบอกใคร หนูมีแต่หน้าที่ส่งความสุข ส่งความสนุกให้กับผู้คนรอบข้าง ถึงแม้ในใจของหนูจะระทมเพียงใด หนูก็ก้าวผ่านไปได้ หนูจงจำเอาไว้นะลูก ชีวิตของคน ก็ต้องต่อสู้กับโลกที่หมุนไป แต่จิตใจคนต่างหาก ที่จะต้องอยู่ และสู้กับความดี สิ่งที่หนูกำลังทำ จะตอกย้ำสิ่งที่หนูกำลังคิด สิ่งที่หนูคิด มันจะสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมในตัวของหนู เปรียบหนูเหมือนแสงหิ่งห้อยตัวเล็กๆ ถึงแม้หิ่งห้อยจะตัวเล็ก แต่หิ่งห้อยตัวนี้ ก็ส่องแสงสว่างไปทั่วพื้นป่า ให้เหล่าบรรดาสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ได้อาศัยแสงหาทางได้กลับบ้าน ได้อาศัยแสงหาที่ทำกิน อยู่ที่สัตว์เล็กสัตว์น้อยเพียงเท่านั้น จะแฝงอยู่ใต้แสงหนูด้วยความดีหรือความชั่ว คนเรามีทุกอย่างได้ ซื้อทุกอย่างได้ แต่ซื้อไม่ได้อย่างเดียว นั่นคือใจคน เพราะใจคนต้องใช้เวลาซื้อกัน เหมือนสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ อย่าได้ท้อถอย อย่าได้เบื่อหน่ายกับปัญหา เมื่อตื่นขึ้นมาเจอเรื่องร้ายๆพวกเราจะอยู่คอยปลอบประโลม คอยให้กำลังใจ ทั้งผู้คนหน้าเวที อีกทั้งผู้คนหลากหลายที่อยู่ทางบ้าน ถึงแม้ณวันนี้ พวกเราจะโดดเดี่ยว เปรียบเหมือนเรือลำเล็กๆที่ลอยกว้างอยู่กลางทะเล ถูกคำติฉินนินทาต่างๆนานา จากเรือลำใหญ่ ว่าจะไปกันได้สักแค่ไหน ว่าเรือลำนี้จะอยู่กันได้อีกสักกี่ปี แต่พวกเราไม่เคยสนใจ พวกเราจะก้าวพายไป ด้วยใจที่แท้จริง ถึงจะไม่มีเครื่องยนต์
ใครกินทุเรียนเนี่ย
แต่เราก็ทนสู้ด้วยหัวใจ
ใครกินทุเรียนเนี่ย
ถ้าแม้นวันใดหนูร้องไห้ ทุกๆคนจะคอยเช็ดน้ำตา ถ้าแม้นวันใดหนูหัวเราะร่าด้วยความดีใจ พวกเราทุกคนจะหัวเราะร่าไปกับหนู และถ้าแม้นวันใดมีคนคิดปองร้าย หรือว่าคิดทำลายในชื่อเสียง พวกเราทีมงานบ้านบารมีและ FC ทั่วประเทศ จะโอบกอดและ support ดำดงน้องนุ่นคนนี้ตลอดไป จงเปลี่ยนความสดใสให้กลายเป็นศรัทธา ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ ไม่มีพิษมีภัย มีแต่รอยยิ้มและความสุขให้แก่คนรอบข้าง รักที่หนูเป็นตัวของตัวเองนะลูก
และแล้วนางสาวดำดงก็ต้องหอบหัวใจ พร้อมกับความผิดหวังกลับสู่ถิ่นที่เขาจากมา